สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาเจอแม่ก้อยอีกแล้วนะคะ นี่เลยวันนี้แม่ก้อยจะชวนเพื่อนๆมานี่เลย เปรี้ยวปากอยากกินมะม่วงค่ะ ก็เลยไปหามะม่วงมา นี่เป็นมะม่วงแก้วขมิ้น หามาได้หนึ่งถุงนี่เลยสามลูกมั้ง มะม่วงแก้วขมิ้นนะคะ เอาไอ้นี่ออกก่อน เอาปอกเปลือกปอกเมล็ดออกเรียบร้อย เราไปชิมกันเลยนะคะ ก็ถ้าสมมุติว่าชอบเหมือนกัน ก็อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจเป็นกำลังใจให้แม่ก้อยด้วยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเห็นว่าเปรี้ยวโปร่งเปรี้ยวปากอะไรก็จะแชร์ไปก็จะขอบคุณมากเนาะไปถ้ายังไงก็ไปลองชิมกันเลย อันดับแรก อันดับแรกเลยคือแม่ก้อยน่ะ ต้องชิมมะม่วงก่อนว่ามะม่วงที่ซื้อมานั้น เปรี้ยวมากน้อยแค่ไหนเนาะเป็นอันนี้คือแก้วขมิ้น เท่าไหร่นะสี่สิบบาท ยี่สิบบาท สี่สิบเออช่างมันเถอะค่ะ อืม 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 ทุกคน แก้วขมิ้นนะเนาะ ส้มตาหยีเลยค่ะทุกคนค่ะ นั่นแหละ ถ้ากินเพียวๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวเนาะมะม่วงเนาะ ก็ ขอชิมเป็นพริกเกลือก็แล้วกันทุกคน พริกเกลือพริกเกลือ นะคะ แก้วขมิ้นกับพริกเกลือเนาะมาชิมกันดูว่ารสชาตินั้นอันนี้พริกเกลือสามรสนะคะเปรี้ยวเค็มหวาน นี่เลย อืม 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 นัว <laughs> นัวมาก สงสัยจะใส่ผงนัวเยอะไปหน่อย แต่นัวจริงค่ะ ใช้ได้เลย นี่ ตุ้ยมากไม่ได้เด้อ เพราะว่า คือมันจะเป็นแบบพริกเกลือสามรสกันมันจะเค็มๆ ตุ้ยมากเดี๋ยว ไม่ไหวสู้ไม่ไหวนี่แค่นี้แหละกำลังดี อืม อืม แต่ถ้าเป็นแม่ก้อยเมื่อก่อนนะ ชอบกิน ผงมาม่า กิน อืม สะใจมาก เมื่อก่อนเป็นผงมาม่า เทแล้วก็ มะม่วงจิ้มอื้อหือแซ่บมาก นั่นเลย มีความนัว ให้ดูผง มีความนัวนะคะ อย่าใส่เยอะ เดี๋ยวเค็ม อืม มีความเปรี้ยวของมะม่วงนะ โอ้ที่เข้าปากเลย มีความเปรี้ยวของมะม่วงแล้วไปเจอ พริกเกลือสามรส เผ็ดเค็มนัว นัวเลย เผ็ดเค็มนัวแล้วก็ตัดน้ำตาลนิดหน่อย สุดยอดค่ะ เลิศ ได้เลยได้ได้ ได้เลย แต่นี่ค่ะ ต่อไป นี่คืออะไรรู้ไหมเดี๋ยวใส่นี่ไปอีก ถั่วไปเยอะ นี่ก็คือน้ำปลาหวานทุกคนนี่มะม่วงกับน้ำปลาหวาน เราก็จะคน น้ำปลาหวานให้เท่ากัน คนน้ำปลาหวานก่อนนะทุกคน ไม่ใช่คนน้ำปลาหวานหรอก จริงๆก็คือคนถั่วให้มันเข้ากับกุ้งแห้งข้างล่างอะนะ นี่ค่ะ มะม่วงน้ำปลาหวาน อืม หวาน เนี่ยความมันของถั่วมาแล้ว ความเปรี้ยวของมะม่วงก็มาแล้ว อืมขาดอะไรรู้ไหม ทำไมรู้สึกว่าอยากอยากได้หอมแดงเนาะเนี่ยเดี๋ยวคราวหน้านะ เอาหอมแดงมากลับนะ มันจะแซ่บมาก กุ้งเป็นกุ้ง อืม อืม กุ้งแห้ง กินกับถั่วไหมอืม แล้วเคี้ยวเข้าไปนะ อืมไข่หอมแดงกับพริกสด อย่างนั้นนะหืม จะฟินมากกว่านี้อีกค่ะ อืม คลิปนี้นะคะ ถ้าให้แม่ก้อยเลือกระหว่าง มะม่วง น้ำปลาหวานกับมะม่วง เอ่อ พริกเกลือนะคะ เอาจริงๆวันนี้พริกเกลือชนะนะเพราะว่า มีความรู้สึกว่า มะม่วงน้ำปลาหวานอะ ไปกินแล้วมันก็แบบมันก็ละมุนไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่แม่ก้อยรู้สึกว่าเฮ้ยมะม่วงอะแล้วไปกินกับพริกเกลือมันแบบเค็มๆเปรี้ยวๆสามรสแล้วความเค็มของเกลือมันก็โดดวันนี้ฉันก็เลยมีความรู้สึกว่าฉันดันดันเลือก มะม่วงกับพริกเกลือว่ะนั่นแหละนะอย่างนี้วันนี้ก็คือขอยก ยกอ่าติดป้ายติดป้าย ติดป้ายอย่างนี้เลย เย้อย่างนี้นะให้ที่หนึ่งอย่างนี้นะอันนี้ก็ให้ที่ให้ที่สองอะไรอย่างเงี้ยเหรอ <laughs> อ่ะให้ที่สองไปให้ทุนเอามงเล็กไปอันนี้มงใหญ่ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> อันนี้ให้ให้มงใหญ่นี่ให้มงเล็กไปนะคะได้มงทั้งสองมงเอาเป็นว่าวันนี้สรุปเลยว่า ระหว่างมะม่วงนะคะแม่ก้อยเลือกเป็นมะม่วงนี้เลยมะม่วงพริกเกลือค่ะแล้วเพื่อนๆล่ะคะเพื่อนๆคนไหนชอบมะม่วงน้ำปลาหวานหรือน้ำมะม่วงมะม่วงมะม่วงพริกเกลือนะคะก็คอมเมนต์มาคุยกับแม่ก้อยได้นะคะสำหรับใครที่ติดตามแม่ก้อยอยู่ก็ขอบคุณมากนะคะถ้าเกิดอยากจะให้แม่ก้อยรีวิวหรือพาไปกินอะไรนั้นก็คอมเมนต์หาแม่ก้อยได้เลยเพราะว่าแม่ก้อยอ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะแต่อาจจะตอบไม่ทันหรือว่าถ้าเกิดตอบช้าก็ต้องขออภัยด้วยนะคะอย่าลืมถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดแชร์ไปด้วยนะคะเพื่อความบันเทิงเนาะก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ก้อยด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะทุกคนโอ้โห